เอาดูกันต่อกับฟุตบอลการกุศลครับ นัดประวัติศาสตร์ของจังหวัดชัยนาท บอล สองทีมนี้การเล่นคนละสไตล์กันนะครับ คอมมานโด บอลจังหวะ บอลเชิง พิงเลนเจอร์ทีมเจ้าบ้านชัยนาท บอลมุทะลุดุดันครับบอลวิ่งสู้ฟัดกัดไม่ปล่อย ก็ดู
เออของก็ยังงูเลย
ก็ดูซิว่าวันนี้จะเป็นวันของใคร วันนี้จะเป็นบอลจังหวะหรือบอลกำลังนะครับ ใครจะเหนือกว่ากัน เปิดสั้นๆนะครับ เท้าสู่เท้า ให้บอลกันใกล้ๆนะครับ ของคอมมานโด เปิดให้แม่จะให้บินบรรลือฤทธิ์ ใกล้ๆกับมุมธงครับ ไม่ได้โดนสกัดออกมาเสียก่อน แม่ดูการเล่นของคอมมานโดในจังหวะนี้นะครับ คงจะไม่พอใจในสามประตูต่อหนึ่งครับ ต้องการยิงประตูให้ได้อีกนะครับ ก็ต้องดูพิงเรนเจอร์จะแก้ไขสถานการณ์ยังไงครับถ้าได้ประตูที่สอง เร็วนี่ก็โอกาสการคืนสู่ฟอร์มตัวเองได้ทันนะครับ แต่ถ้าได้ประตูช้า ก็จะเข้าทางของคอมมานโดของบินบรรลือฤทธิ์ทันที ส่งให้บินบรรลือฤทธิ์ไม่ได้ครับไม่ถึงยังต่อมาอีกครั้งหนึ่ง บินบรรลือฤทธิ์สาดบอลยาววางบอลดีแม่ประตูมังกรออกมาเก็บบอลไว้ได้ซะก่อน ดูครับบอลจังหวะ กับบอลกำลัง วันนี้มันจะลงเอยยังไง วันนี้จะเป็นบอลจังหวะ หรือวันนี้จะเป็นบอลกำลังนะครับบอลกำลังนี่ก็ พิงเรนเจอร์ทีมเจ้าบ้านชัยนาทครับ บอลจังหวะนี่ก็คอมมานโดนะครับ ของบินบรรลือฤทธิ์ ตอนนี้บินบรรลือฤทธิ์ก็อยู่ในสนามนะครับหมายเลขเจ็ดครับ ถ้าตำแหน่งบอลเขาเรียกว่า เล่นอยู่ปีกขวานะครับ ก็ลงไปบัญชาเกมในสนามแล้วนะครับ หวังจะทำประตูเพิ่มอีกให้ได้ในถิ่นของ มาลูกนี้ตวัดยิงแต่ไม่ผ่านมือมังกรผู้รักษาประตูออกมาเก็บบอลไว้ได้ พิงเลนเจอร์ทีมชัยนาทจะทำยังไงครับ จะเปิดเกมรุกตอบโต้ครับโอ้โหลูกนี้ยิงไกลโอ้ย หลุดเสาไกลครับ ออกนอกกรอบไปนิดเดียวได้เสียวครับไม่เป็นประตูแต่เสียวเลยทีเดียว เกือบไปครับพิงเลนเจอร์ชัยนาททีมเจ้าวาด ได้ทุ่มครับ คอมมานโด ถอยสกูเก็บบอล เคาะทำจังหวะ ให้กับบินบรรลือฤทธิ์ มาบินบรรลือฤทธิ์การจ่ายบอลแต่ละครั้งนี่หวังผลเลยนะครับ โอ้โหโชคดีครับ มังกรปัดออกมาได้ ลูกนี้จ่อหนึ่งๆนะครับยิงอีกสามครั้งลูกนี้แตะโอ้ยไม่มีอะไรครับบอลหลุดออกนอกสนามไป ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะที่เส้นประตูนะครับ ออของพิงเลนเจอร์ ทีมเจ้าบ้านชัยนาท เพื่อเปิดเกมขึ้นมาเล่นกันใหม่ให้กับทีมตัวเอง ถูกทำโทษไหมโอ้โห ลูกนี้ภาษาบอลก็เรียกว่าส้มหล่นกลายเป็นหมูหกครับฮาบอลเล่ไม่ถนัดนะบอลมันตกแล้วก็ดอนสูง เลยจังหวะมันซ้อนก้นบอลไปนิดเลยบอลโด่งไล่ทิศทางไป แหมถือว่าเสียวครับนึกว่าถูกลงโทษซะแล้ว ลูกเมื่อสักครู่นี้พิงเลนเจอร์ ทีมเจ้าบ้านชัยนาท ก็ยังพยายามอยู่นะครับพิงเลนเจอร์ทีมเจ้าบ้าน ยังหายใจ ลดต้นคอวิ่งทุบฟัดกัดไม่ปล่อยอยู่นะครับ หวังจะเรียกประตูที่สองให้ได้เร็วที่สุด เพราะตอนนี้ยังตามอยู่หนึ่งประตูต่อสาม คอมมานโดของบินบรรลือฤทธิ์ยังนำอยู่ บินบรรลือฤทธิ์นี่หมายเลขเจ็ดนะครับเล่นตำแหน่งทั้งปีกขวาแดนหน้านะครับ แหมยังเจาะกองหลังไม่ได้ครับ ยังไม่แผ่วยังไม่ผ่อนเกมให้เห็นนะครับ แดนหลังของคอมมานโด เขาบอกว่าถ้าแดนหลังเหนียวหนึบ นะครับกองหน้าก็มั่นใจครับไม่ต้องพะวงหน้าพะวงหวัง บุกอย่างเดียวครับ มันก็ทำให้เกมรุกมีประสิทธิภาพนะครับ แต่ถ้าแดนหลังกองหลังประตูไม่ดีนี่ก็ห่วงหน้าห่วงหลังบุกไม่เต็มสูบนะครับ ภาษาบอลเขาเรียกว่าอย่างนี้นะครับ วันนี้ที่ดูเกมการเล่นของคอมมานโดนี่เขาไม่พะวงหลังนะครับเขาเติมเกมรุกได้เต็มสูบเลยทีเดียวเพราะไม่มีความกังวลในแดนหลังแต่อย่างใด แต่วันนี้ต้องยกนิ้วให้ครับกับทีมเจ้าบ้านชัยนาทครับพิงค์เรนเจอร์ เถียงไม่เลิกครับสู้ยิบตาตายเป็นตายครับวันนี้ยอมตายคาบ้านคาสนามครับ วันนี้แฟนบอลได้ชมกันทั่วประเทศนะครับ เรามีการไลฟ์สด ก็ช่วยกดช่วยแชร์กันด้วยนะครับ โดยเฉพาะครับแฟนบอลอย่าลืมครับกดหัวใจให้เยอะๆให้ทีๆครับเป็นกำลังใจให้กับฟุตบอลการกุศลในวันนี้ด้วยนะครับ ดูครับเรียกประตูที่สองได้ไหม แม่พยายามมุ่งมั่นทุ่มเทครับ บอลใช้กำลังแบบ พิงค์เรนเจอร์ทีมเจ้าบ้านชัยนาท กับบอลจังหวะบอลทาง ใครจะเหนือกว่ากันครับในทัวร์นาเมนต์ในแมตช์นี้นะครับในแมตช์นี้ แมตช์จังหวะขาตายครับบินบรรลือฤทธิ์ บอลดัดหลังไปนิดครับบินบรรลือฤทธิ์บินบรรลือฤทธิ์นี่หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นหัวหน้าทีมด้วยกัปตันทีมในสนามนะครับ ก็ต้องดู ก็ต้องดูว่าคอมมานโด คอมมานโด คอมมานโด ต้องดูครับคอมมานโดของบินบรรลือฤทธิ์จะได้เหนียวไปได้ขนาดไหนนะครับ พอเจอเกมบุก บุกเต็มสูบ ไม่มีเกียร์ถอยหลังของ พิงค์เรนเจอร์ ทีมเจ้าบ้าน แต่ยันอยู่ได้ขนาดไหนนะครับ จังหวะนะครับนี่เขาเรียกว่าบอลจังหวะ ถ้าบอลกำลังนี่พิงค์เรนเจอร์ครับบทเบียดแลกตลอด บินบรรลือฤทธิ์หมายเลขเจ็ดนะครับ เปิดทะลุบินบรรลือฤทธิ์สังเกตดูนะครับการจ่ายบอลนี่หวังผลหมดนะครับ แล้วหลายจังหวะที่จ่ายบอลให้ ผู้เล่นฝ่ายเดียวกันเข้าทำประตูนี่ จบด้วยการยิง ประตู จบด้วยการยิงประตูเป็นประตูหรือไม่ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง แต่ก็ถือว่าจ่ายบอลหน้าคู่ กระพริบตานิดเดียวเป็นประตู พิง คอมมานโดของบินบรรลือฤทธิ์ครับนำหนีห่างไปเป็นสี่ประตูต่อ สี่ประตูต่อหนึ่งครึ่งหลังครับ นี่คือฟุตบอลการกุศลนัดประวัติศาสตร์ของจังหวัดชัยนาท มิตรภาพและชัยชนะนะครับ ก็เป็นรูปแบบการเล่นฟุตบอลที่ดีให้กับเด็กเยาวชนของเราชาวจังหวัดชัยนาท ได้เรียนรู้ครับในการจะเป็นนักกีฬาที่ยิ่งใหญ่และสง่างามในสนาม นอกจากมีฝีมืออยู่ในกฎกติกาการแข่งขันแล้วต้องอยู่ในกฎกติกามารยาทด้วยนะครับ นี่คือความสง่างาม ก็อยากให้เด็กเยาวชนของเราชาวจังหวัดชัยนาทนะครับได้เห็นได้รู้ และได้เรียนแบบด้วยนะครับ จดจำนำสิ่งที่ดีๆวันนี้ ทีมงานของบินบรรลือฤทธิ์ มาให้กับคนจังหวัดชัยนาท ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์กีฬา ไม่ว่าจะเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆมาให้รับประทานกันเครื่องดื่มชูกำลังคอมมานโด ซึ่งตอนนี้วางขายทั่วทั้งประเทศแล้วนะครับ คอมมานโด สำหรับบินบรรลือฤทธิ์ก็ อยู่ในหัวใจของคนไทยนะครับ เพราะบินบรรลือฤทธิ์นี่มีจิตอันเป็นกุศลนะครับ ช่วยเหลือทุกคนครับ ทุกถิ่นทุกที่ ทุกซอย ที่ได้รับความเดือดร้อนประตู แม่ลูกนี้ถือว่ามังกร ตัดสินใจดีนะครับ ประตูของพิงค์เรนเจอร์ ออกมาเซฟบอลไว้ได้ทัน ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดหัวใจกันเยอะๆนะครับกดทีที เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับฟุตบอลการกุศลณสนามฟุตบอลเฉลิมพระเกียรติ หน้าศาลากลางจังหวัดชัยนาท ซึ่งเป็นการแข่งขันกันระหว่าง คอมมานโด พบกับพิงค์เรนเจอร์ แฟนคลับกองเชียร์ ของนกใหญ่พิฆาตชัยนาทฮอร์นบิล สำหรับฟุตบอลการกุศลนัดนี้ก็ถือว่า แข่งวันเดียวก็จริงแต่ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่จะอยู่ในความทรงจำ ของเราชาวชัยนาททุกคนนะครับ ที่ได้รับความอนุเคราะห์ได้รับน้ำใจ นะครับจากบะหมี่กึ่งสำเร็จลูกไวๆจากคอมมานโดจากบินบรรลือฤทธิ์นะครับ ได้นำสิ่งดีๆหลายๆอย่าง มาให้กับเราชาวจังหวัดชัยนาทโอ้ยแม่จุดฮอตเข้ามาดีแต่จังหวะมันเสียหลักไปนิดนึงครับได้แค่เสียวครับ เกมรุก หวังปิดสกอร์หรือหวังทำประตูในจังหวะนี้ของพิงเลนเจอร์ชัยนาท ยังไม่ประสบความสำเร็จครับยังไม่เป็นประตู วันนี้พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับ ว่าระหว่างบอลจังหวะ บอลใช้ฝีมือ กับบอลใช้พละกำลัง ใครจะเหนือกว่ากันครับในแมตช์นี้หรือนัดนี้ ถือว่าเป็นบอลคลาสสิกสวยงามนะครับ ดูแลเพลินตา และโดยเฉพาะวันนี้นะครับเราได้เห็นหมายเลขเจ็ดนะครับบินบรรลือฤทธิ์อยู่ในสนามด้วย หลายลูกหลายจังหวะนะครับในการจ่ายบอลนี่ หวังสกอร์หวังผลเลยทีเดียว ก็ดูความพยายามของพิงเลนเจอร์ชัยนาทครับ จะทำได้ไหม พยายามจะบดให้ คอมมานโดหมดแรงให้ได้นะครับ เปิดยิง เป็นประตูตามขึ้นมาแล้วครับ <laughs> เอาละครับสนุกแล้วครับสนุกแล้วครับเป็นสองประตูต่อสี่ เขาบอกว่าเหนือฟ้ามีฟ้านะครับ มวยซุ่มเจอมวยซ่อน เซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกคู่นี้ยังไม่รู้ใครจะเป็นเจ๊กที่จะกินหมู ใครจะเป็นหมูที่กัดเจ๊กครับเดี๋ยวรู้ จะเป็นคอมมานโดหรือจะเป็นพิงเลนเจอร์ครับ สองสี่ตามขึ้นมาแล้วนะครับพิงเลนเจอร์ทีมเจ้าบ้านชัยนาท คอมมานโด คอมมานโด ทีมเยือนก็ยังนำอยู่ครับสี่ประตูต่อสอง ก็ดูครับว่าถ้าบด ให้กับคอมมานโดหมดแรงได้ ก็คงจะเข้าทางพิงเลนเจอร์ แต่ถ้าบด คอมมานโด ให้หมดแรงไม่ได้ครับก็คงเข้าทางของ คอมมานโดของบินบรรลือฤทธิ์เนี่ย หมายเลขเจ็ดนี่จับตาดูนะครับเป็นบินบรรลือฤทธิ์นะครับ เล่นอยู่ในตำแหน่งแดนหน้าทางด้านปีกขวานะครับ ตูด ทันไหม
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ ทางจังหวัดชัยนาทนะครับ นำโดยท่านอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านอนุสรณ์นาคาสายนะครับนายกอบจชัยนาทนะครับท่านเจษฎาสี่พี่น้องนายกเทศบาล เมืองชัยนาทนะครับ ท่านนายเกลิกพิบูลไพโรจน์นะครับที่ปรึกษานายกอบจนะครับ ท่านชพลสันนะครับวัฒนชัยยงนะครับที่ปรึกษานายกอบจท่านอภิสิทธิ์รักเจริญนะครับประธานแฟนคลับ พิง เรนเจอร์นะครับแล้วก็ท่านมานะมาแก้วนะครับผู้การแฟนคลับพิงเรนเจอร์และท่านธีรศักดิ์ เจียเจริญพงศ์นะครับผู้ประสานงานจากพิงเรนเจอร์นะครับที่ให้การต้อนรับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทย นะครับอย่างอบอุ่นนะครับด้วยฟุตบอลสองคู่วันนี้เต็มไปด้วยคุณภาพและ ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายกเทพิทักษ์จันทร์สุเทพนะครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลอาวุโสไทยที่ได้ จัดโครงการดีๆแบบนี้นะครับเราไปทั่วประเทศครับเป็นโครงการของสมาคมนะครับโดยพี่พัฒนานุกูลเจริญพิสุทธิคุณนะครับผู้ประสานงานในการที่จะนำ นะครับฟุตบอลไป เชื่อมสัมพันธ์แล้วลูกนี้ ได้ประตูครับห้าประตูต่อสอง ใครเปิดครับนี่ พี่ท็อปหรือเปล่าครับ อ๋อยิงโดยอาทิตย์พินิจนะครับนี่ แม่กำลังตามขอบคุณอยู่เลยนะครับ นะครับ ท่านนายกสมาคมเทพิทักษ์ก็มีโครงการดีๆแบบนี้ครับในการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กๆทั่วประเทศ เพราะว่าท่านอยากเผยแพร่ความรู้สึกของท่านนะครับว่าในวันหนึ่งท่านได้ลูกฟุตบอลมาจากครูของท่าน และลูกบอลใบนั้นทำให้ท่านติดทีมชาติ เป็นประวัติศาสตร์ของ ทีมชาติไทยของประเทศไทยและตัวท่านเองคือ เป็นแชมป์คิงคัพครั้งแรก ของประเทศไทยนะครับตอนนั้นท่านติดทีมชาติเป็นครั้งที่เก้า นะครับ ท่านจึงสานฝันด้วยการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับเยาวชนทั่วประเทศด้วยการใช้ฟุตบอลเป็นสื่อเราจึงมาวันนี้ที่นี่ขอบคุณนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆนะครับไวๆเหนียวนุ่มไม่อืดที่ให้การสนับสนุนพวกเราในทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยนะครับมาทั้งแจกฟรีมาทั้งโอ้โหทุกอย่างพนักงานเหน็ดเหนื่อยตั้งแต่เที่ยงผมเห็นครับเที่ยงมาถึงนี่ตั้งโต๊ะตั้ง ป้ายเรียบร้อยแล้ว นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆ จริงๆแล้วผมบอกได้เลยว่าไวๆนี้อร่อยมากนะครับ อร่อยไม่แพ้ยี่ห้อใดเลยนะครับท่านลองเปิดใจดูครับ ไวๆผมมั่นใจว่าปัจจุบันนี้ รสชาติไม่ต่างกันนะครับแล้วอร่อยกว่าด้วยนะครับปริมาณเข้ม คุณภาพครับแก้วนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆ นะครับขอขอบคุณนะครับพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับพี่ท็อปนะครับ สำหรับ กิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ท่านก็สนับสนุนมาตลอดนะครับอย่างทีมคอมมานโดนะครับเครื่องดื่ม Energy Drink ที่มีบินบรรลือฤทธิ์เป็น brand ambassador นะครับ มีจำหน่ายแล้วตามร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศนะครับ ต้องการความสดชื่นต้องการวิตามินด้วยนะครับ ลองถามหาเครื่องดื่ม Energy Drink Commando นะครับ brand ambassador โดยบินบรรลือฤทธิ์และวันนี้พี่บินยังพารถนะครับ ambulance นะครับของมูลที่ร่วมกตัญญู มาคอยดูแลความปลอดภัยพวกเราด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เราเล่นตั้งแต่กลางแดดตั้งแต่ช่วงบ่ายบ่ายโมงนะฮะร้อนมากอาจจะมีการเป็นลมเป็นแล้งไปก็ มีมาบริการด้วยแล้วก็มีทีมงานนะครับมูลที่ร่วมกตัญญูวันนี้มากันเยอะแยะทีเดียวนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับทุกท่านในวันนี้แล้วก็ทางทีมงาน ผู้บรรยายก็แหมบรรยายได้อย่างสนุกสนานนะลูกนี้ทำชิงหนึ่งสองหลุดไปแล้วครับอาทิตย์พินิจ ตบเข้ามาเลียดๆแหมโดนดักไว้ได้ ขึ้นมาครับพิงเรนเจอร์ชุดนี้ ต่อบอลไม่หวือหวาครับแต่แน่นอน โดนตัดไปได้ครับลูกนี้ส่งเบาไปถึงพี่ท็อปแล้วครับนี่ จ่ายขึ้นมาสุดแดนสุดแดนผลหมัดไฟสุดแดนโดนแทรกจากด้านหลัง แล้วยังไงครับ เป็นลูกได้เปรียบครับกรรมการให้เล่นต่อแม่ลูกนี้โหม่งคืนหลังโอ้โห เบสิกเหลือล้นเลยครับโหม่งคืนอ่ะลูกนี้เตะออกมาไม่ดีครับไซก้อย ออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของทางฝั่ง คอมมานโด คอมมานโดครับรวิทย์ทุ่มไปอาทิตย์พินิจ อาทิตย์ตบเข้ามา โดนดักไว้ได้ครับพิงเรนเจอร์ มองแล้วครับแม่ไม่มีเพื่อนครับต้องม้วนกลับไปดึงกลับมาอีกทีนึงโอ้โหเบสิกสุดยอดจริงกระชากขึ้นมามองไกลนะครับเตะออกตัดหลังแบ็กมาลุ้นเดียวไป ไม่ได้ครับเข้ามือผู้รักษาประตูครับ ลูกนี้ บุกขึ้นมาครับคอมมานโด ตรงกลางสนามครับ ไปทาง บุญบริคืนกลับมา คืนหลังมาไม่มีใครครับต้องตั้งใหม่อาศัยความแน่นอนครับคอมมานโด มองยาวแล้ว ลึกไปครับ ไม่มีใครพี่ดูผู้รักษาประตูครับใช้เข่ารับบอลไว้นี่แสดงว่าเบสิกพื้นฐานดีมาก เป็นนักมวยเก่านะฮะ ชกมากี่ครั้งแล้วครับ ชกมาร้อยครั้งชนะ ชนะกี่ครั้งครับ ชนะไม่ต้องพูดถึงแพ้ตลอด อันนี้มีข้อมูลมานะผมไม่ได้กูขึ้นมาเองนะครับ ทางโฆษกใหญ่เป็นคนให้ข้อมูลมา อ่ะ หลับสนิทสิทธิ์สายหน้านะฮะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อหลังจากชื่อนี้คิดว่าไม่เป็นมงคลก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อที่สองนอนแน่ลูกเจ้าแม่แน่นอน นะ ขึ้นมาใหม่รวิทย์ ขึ้นมาลวิทย์อีกทีหนึ่ง แม่ดูหลอกครับลวิทย์ดูหลอกอีกทีไขว้หรือเปล่ายังไงไม่ครับขึ้นมาสดาวุธ ไปแล้วครับ ตบเข้ามาไม่ดีครับแม่โดนดักไว้ได้ต้องชมนะครับเซนเตอร์ตัวที่วิ่งตามไม่ได้อ่านเลยนะครับว่า ตัวนี้จะต้องทะลุขึ้นมาแน่นอนนะครับ วิ่งประกบมาแล้วก็สกัดบอลออกไปได้เป็นลูกทุ่มครับทุ่มมาแล้วสุดแดนพลิกเข้าไปเอาละครับดีดเข้ามาลูกกลางยิงเลย เอาใช้ตัวบางพลิกออกมาแล้วก็กรรมการมองว่าเป็นการเข้าข้างหลังนะครับฟาวล์จะได้เตะนะครับพิงเรนเจอร์ ขึ้นมาเร็วทีเดียว อยู่กลางสนามผ่านบอลออกทางซ้ายเบิ้ลหนึ่งสองมาไม่ดีครับลวิทย์ เปิดสวนกลับไปให้กับพี่ท็อป ทันครับ ไปแล้วบินบรรลือฤทธิ์มองโยน อาทิตย์พินิจตัวเล่โอ้โห มองไม่ทันกันระหว่างเซฟกับชนเสา เซฟนะครับเพราะว่าได้เตะมุมโอ้โหเอาละครับ วอลเล่ลูกนี้เหมือน เมื่อคืนนี้โรนัลโดเลยนะวอลเล่แบบนี้เลย bicycle kick นะฮะนี่ ต้องขอขอบคุณน้ำดื่มนะครับน้ำดื่ม ใส่หีบศพ ชื่อน้ำดื่ม สปอนเซอร์เราด้วยก็ต้องพูดนะฮะถึงแม้ว่าจะ <laughs> ชื่อแบบว่าอาจจะดูใจสั่นนิดนึงนะเวลา ใส่หีบศพนะครับสนับสนุนน้ำดื่มสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ เอาละครับขึ้นมาแหม่ตัวนี้นี่บอกเลยจัดจ้านมากครับนี่กางเกงดำเนี่ยฮะเบอร์อะไรไม่ทราบ สุดยอดจริงมาที่เบอร์สิบเปิดเข้าไป เอาแหม่นึกว่าไม่ เลยออกหลังไปออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่ม ขอมาโดยได้ทุ่มครับ บีธนากร ทุ่มเข้ามา ยิงไกลครับลูกนี้ เข้าข้างตาข่ายนะครับเข้าหน้าต่างนะครับวันนี้ โอ้ลักไก่ยิงลูกนี้ครับสวยงามทีเดียว ต้องขอบคุณนะครับวันนี้สนามนี่สวยงามมากแล้วก็ไฟสนามนี่โอ้โหมองไปนี่ นี่เทศบาลเมืองนะฮะไฟไม่มีดับสักดวงแล้วดูครับโอ้โหสุดยอด สุดยอดจริงๆนี่หยุดไปห้าปีแล้วฮะ อ๋อเพิ่งมาบูรณะกลับมาใช้ใหม่เยี่ยมมากครับนี่แหละครับ สนามฟุตบอลหนึ่งสนามทำให้คนมารวมกันได้เป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคน นะครับนี่คือสิ่งดีๆที่ฟุตบอลจะมอบให้ไม่ว่าผู้เล่นและผู้ชม ขึ้นมาใหม่ครับกลางสนาม เบิ้ลขึ้นกลับมายังได้อยู่ครับพิงค์เรนเจอร์หาบอลไปเองออกซ้ายดีดไปแล้วครับปีกซ้าย ไม่ได้ครับโดนดักไว้ได้ ออกขวาครับบินบรรลือฤทธิ์ ชากไปกระชากไปเปิดขึ้นมา ลูกสกัดไว้บอลไปถึงผู้รักษาประตูรับสบายนักมวยเก่า นอนแน่ลูกเจ้าแม่แน่นอน นะครับ หลับหลับสนิทสิทธิ์หามลงนะฮะโอ้นี่มีคนให้ฉายามา ผมไม่ได้พูดเองนะฮะนี่โฆษกใหญ่ให้มา ต่อยทุกครั้งเสียเงินทุกครั้งนะฮะ ไปขอก็ต่อยฮะหรือไง ไม่เสียเงินทุกครั้ง แต่นักมวยก็เตะบอลได้ครับไม่ได้มีกฎห้ามนะครับเพียงแต่ว่าอย่าไปบวกกับแกแล้วกันนะฮะเหลี่ยมมวยกันดีอาจจะ เจ็บตัวได้ เปิดขึ้นมาไม่ดีครับ แต่ว่ายังตัดไม่ได้ป้ายคืนหลังไปออกไปทางซ้าย พิงเรนเจอร์นี่เติมขึ้นมาครับสวยงามทีเดียวช็อตนี้ ป้ายขึ้นมาปีกซ้ายแม่โดนดักไว้ได้ครับกลับมาที่บินบรรลือฤทธิ์อาแล้วไปแล้วครับพี่ท็อป เปิดเข้ามา ออกหลังครับล้นออกไปครับลูกนี้ ขอบคุณน้องๆบอลบอยด้วยครับที่เก็บบอลอยู่ด้านหลังถ้าไม่มีพวกคุณเนี่ยพวกผมก็จะเหนื่อยหนักนิดนึงนะฮะเพราะว่าเก็บบอลไกล นะครับ ทุกคนคือ ฟันเฟืองจะเล็กจะใหญ่นะครับถือว่ามีคุณค่านะครับในการจัดงานทุกคน นะครับ นี่ก็ต้องขอขอบคุณด้วยน้องๆบอลบอย หวังว่าน้องๆบอลบอยคงอิ่มมาไวๆนะฮะเรียบร้อย ขึ้นมาโดนดักไว้ได้ครับ